เกิดอะไรขึ้น ถา กำแพงตู้คอนเทนเนอร์เหล็กที่หนาและหนักหลายสิบตัน ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อเป็นปราการด่านหน้าในการรับแรงปะทะระดับหนัก กลับเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจากฐานราก โดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ลองนึกภาพดูนะครับว่า ท่ามกลางความเงียบสงัดของชายแดนไทย กัมพูชา จู่ๆ พื้นดินที่ดูมั่นคงกลับปูดนูน และบิดเบี้ยวไปเป็นหย่อมๆ ราวกับมีอสุรกายบางอย่างกำลังดิ้นรนอยู่เบื้องล่าง แรงอัดมหาศาลนี้ไม่ได้มาจากกระสุนปืนใหญ่ หรืออำนาจการยิงบนพื้นผิว แต่มันคือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่กำลังท้าทายอธิปไตยของไทยในมิติที่เราคาดไม่ถึง แรงสั่นไหวที่ถี่รัวทำให้ตู้คอนเทนเนอร์เหล็กที่เคยล็อกไว้อย่างแน่นหนา เริ่มเคลื่อนนอกจากตำแหน่งเดิม ทำลายสภาวะความมั่นคงที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับแรงปะทะจากด้านหน้า เพียงอย่างเดียว ในชั่วขณะสั้นๆ นั้น แนวป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของไทยกำลังเสียรูปขบวน และรอยร้าวเล็กๆที่วิ่งยาวตามแนวตีนกำแพงกำลังจะเปิดช่องว่างให้วิกฤตการณ์ครั้งใหม่ปะทุขึ้น นี่คือชนวนของสงครามใต้ดิน ที่จะเปลี่ยนประวัติศาสตร์การปะทะกันที่ชายแดนไปตลอดกาลหรือไม่ และกองทัพไทยจะรับมืออย่างไร เมื่อศัตรูไม่ได้เดินเข้ามาหาจากขอบฟ้า แต่กำลังมุดขึ้นมาจากใต้ฝ่าเท้าของเราเอง ก่อนที่รูปขบวนป้องกันของไทย จะทันได้ปรับตัวรับกับความผิดปกติที่เกิดขึ้น ปากอุโมงค์ลับที่ถูกซ่อนไว้ใต้ดินมานาน ก็พุ่งทะลุผิวโลกขึ้นมาในตำแหน่งที่ชิดติดกับกำแพงตู้คอนเทนเนอร์อย่างแม่นยำ นี่คือตำแหน่งที่กองกำลังรักษาการเคยประเมินว่า เป็นจุดปลอดภัยที่สุด เพราะไม่มีมุมเข้าถึงโดยตรงจากพื้นผิวภายนอก แต่ในวินาทีนี้กองกำลังกัมพูชาพร้อมอาวุธครบมือเริ่มทะลักขึ้นมาจากใต้ดิน ราวกับน้ำป่าไหลหลาก พวกเขาใช้ประโยชน์จากแรงสั่นสะเทือน และการยุบตัวของดินที่สร้างไว้ล่วงหน้าเพื่อข้ามด่านตรวจชั้นแรกมาได้โดยไม่ต้องปะทะซึ่งหน้า ลองนึกภาพความตึงเครียดในวินาทีนั้น ดูนะครับ ทหารกัมพูชากระจายตัวออกจากปากอุโมงค์ที่แคบและมืดมิด พยายามสร้างความหนาแน่นของกำลังรบให้เร็วที่สุด เพื่อเข้าประชิดจุดตรวจของไทย ก่อนที่ฝ่ายเราจะตั้งหลักได้ทัน การจู่โจมนี้ไม่ได้เน้นแค่การยิงถล่ม แต่เป็นการใช้กลยุทธ์ โจมตีจากจุดบอด เพื่อทำลายขวัญกำลังใจทหารไทยที่เฝ้าระวังอยู่บนป้อมสูง สถานการณ์จำลองนี้แสดงให้เห็นถึงการวางแผนเชิงลึกของฝ่ายรุก ที่ใช้สงครามใต้ดินมาปิดจุดอ่อนด้านอำนาจการยิงบนพื้นผิว บีบให้แนวป้องกันของไทยที่เคยเป็นต่อด้านชัยภูมิ กลับกลายเป็นฝ่ายถูกล้อมกรอบภายในพื้นที่ของตัวเองในเวลาเพียงไม่กี่นาที การปรากฏตัวที่ด้านหลังแนวป้องกันเช่นนี้ คือโจทย์ที่หินที่สุดสำหรับผู้บัญชาการในพื้นที่ เพราะมันไม่ใช่แค่การยิงตอบโต้ แต่มันคือการรักษาอธิปไตย ในจุดที่กำแพงคอนเทนเนอร์กลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ขวางทางเราเองไปเสียแล้ว นี่คือบททดสอบแรกว่า กองกำลังบูรพาของเราจะมีการตอบสนองที่ฉับไวเพียงใดในสมรภูมิที่กลับหัวกลับหางเช่นนี้ ทันทีที่รองเท้าบูทของฝ่ายตรงข้ามเหยียบลงบนผืนดินไทย การปะทะในระยะประชิดที่ตีนกำแพงตู้คอนเทนเนอร์ก็อุบัติขึ้นอย่างดุเดือด พื้นที่ปฏิบัติการถูกบีบออกด้วยโครงสร้างเหล็กขนาดใหญ่และดินที่ยุบตัวลง ทำให้ทุกย่างก้าวต้องตัดสินกันในรัศมีไม่กี่สิบเมตร กองกำลังป้องกันของไทยถูกโจมตีในจุดที่คาดไม่ถึง แต่สิ่งที่พิสูจน์ความเป็นมืออาชีพคือ ปฏิกิริยาตอบโต้ ที่ไม่มีคำว่าหยุดชะงัก ชุดรักษาการในพื้นที่ รีบหันปากกระบอกปืนกลับเข้าหาแนวหลังของตนเองทันที สกัดกั้นหัวหอกของกัมพูชาที่พยายามจะยึดชัยภูมิสำคัญ เสียงปืนเล็กยาวและแรงระเบิด ดังสนั่นสลับกับเสียงเหล็ก จากตู้คอนเทนเนอร์ที่เสียดสีกัน ทหารไทยให้ความสำคัญสูงสุดกับการรักษา จุดสูง รอบตีนกำแพง เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามใช้เป็นฐานที่มั่นในการคุมพื้นที่เหนือหัว อำนาจการยิงของทหารราบถูกระดมใช้อย่างหนัก แต่มีความระมัดระวังสูง เป้าหมายไม่ใช่การสาดกระสุนแบบไร้ทิศทาง แต่เป็นการปิดตาย พื้นที่การเข้าถึง บีบให้ชุดจู่โจมของกัมพูชาต้องติดชะงักอยู่ในพื้นที่แคบๆ ระหว่างตู้คอนเทนเนอร์และปากอุโมงค์ ความสูญเสียเริ่มปรากฏขึ้นกับทั้งสองฝ่ายตั้งแต่ช่วงนาทีแรก ทั้งจากการยิงแลกเปลี่ยนในระยะเผาขน และเศษซากจากการเคลื่อนตัวของสิ่งก่อสร้าง สถานการณ์นี้ไม่ใช่แค่การปะทะเล็กน้อยตามชายแดน แต่มันคือการเพื่อแย่งชิง ลมหายใจ ในพื้นที่จำกัด ที่ซึ่งความเร็วในการตัดสินใจมีค่ามากกว่าจำนวนกองพล ฝ่ายไทยพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ปล่อยให้ศัตรูรวมตัวกันได้ติด เพราะหากกัมพูชาสามารถสร้างความหนาแน่นของกำลังรบหลังแนวป้องกันได้สำเร็จ นั่นหมายถึงหายนะของระบบโลจิสติก และการส่งกำลังบำรุงในระนาบหน้าทั้งหมดทันที ท่ามกลางเสียงปืนที่ดังระงม และการจู่โจมที่น่าสับสน ฝ่ายไทยยังคงรักษาวินัยในการจัดทัพไว้อย่างเหนียวแน่น ชุดรักษาการของกองกำลังบูรพาไม่เลือกที่จะไล่ตามศัตรูลงไปในที่แคบ หรือทิ้งตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายเพื่อทำลายศัตรูให้สิ้นซากในทันที แต่พวกเขาเลือกที่จะตรึงแนว และรักษาระยะห่างเชิงยุทธวิธีอย่างเคร่งครัด ทหารไทยมุ่งเน้นไปที่การสร้างข่ายการยิงที่ประสานงานกัน เพื่อปิดกั้นไม่ให้ฝ่ายกัมพูชาแยกรูปขบวนออกไปจากบริเวณตีนกำแพงตู้คอนเทนเนอร์ได้ การรักษารูปขบวนที่มั่นคงนี้เอง ที่ขีดเส้นจำกัด ความสามารถของฝ่ายกัมพูชาในการขยายพื้นที่การบ่ออย่างถึงที่สุด แม้ฝ่ายตรงข้ามจะพยายามรุกคืบ เพื่อหวังผลักดันให้กองกำลังไทยยกไปจากระยะควบคุมของปากอุโมงค์ แต่ระเบียบวินัยและการยิงสนับสนุนที่แม่นยำจากจุดสูงของไทย กลับบีบให้ศัตรูต้องทุ่มกำลังเข้าสู่พื้นที่ที่ตัวเองเสียเปรียบมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกตารางนิ้วที่ฝ่ายกัมพูชาได้ไป ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียที่สูงเกินคาด ในขณะที่กองกำลังป้องกันของไทย ยังคงกุมอำนาจในการควบคุมจังหวะการปะทะไว้ในมือ ความนิ่งและความสุขุมของฝ่ายไทยในจุดนี้มีนัยสำคัญยิ่ง เพราะมันเป็นการส่งสัญญาณให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่า แผนการใช้ความประหลาดใจนั้นล้มเหลว ในการทำลายโครงสร้างการสั่งการของเรา กองทัพไทยไม่ได้ตอบโต้ด้วยอารมณ์ แต่ตอบโต้ด้วยรับและยุทธวิธีที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี บีบให้สถานการณ์ที่ควรจะเป็นชัยชนะอย่างรวดเร็วของฝ่ายรุก กลายเป็นการบดปิดพันที่สูบฉีดทรัพยากรของศัตรูออกไปอย่างไร้ความหมาย ในสมรภูมิที่บีบคั้นนี้ จุดอ่อนสำคัญของยุทธการใต้ดินเริ่มปรากฏชัด เมื่อพื้นที่การโบดที่จำกัดทำให้ความได้เปรียบด้านจำนวนของกองกำลังกัมพูชาไม่สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้เต็มที่ ปากอุโมงค์ที่แคบเปรียบเสมือนคอขวดที่บังคับให้ทหารแต่ละกลุ่มต้องโผล่ขึ้นมาตามจังหวะเท่านั้นทำให้เกิดช่องว่าง ระหว่างชุดปฏิบัติการที่ขาดตอน ซึ่งฝ่ายป้องกันของไทยไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไป อำนาจการยิงจากปืนเล็กยาวและปืนกลหนักของไทยถูกฉกฉวยมาใช้เพื่อชะลอการรุกในวินาทีต่อวินาที ยิ่งไปกว่านั้น ตู้คอนเทนเนอร์ที่เอียงกระเทเร่จากแรงสั่นสะเทือนในตอนแรก กลับกลายเป็นเครื่องกีดขวางธรรมชาติที่ช่วย ตัดแบ่ง รูปขบวนการโจมตีของศัตรูให้แยกออกจากกันเป็นส่วนๆ ฝ่ายกัมพูชาพยายามอย่างสุดกำลังที่จะตีโตจุดตรวจของไทยให้แตก ภายในเวลาที่สั้นที่สุด เพราะพวกเขารู้ดีว่าหากไม่สามารถยึดพื้นที่ตีน
The Cambodian zone is a cramped triangle packed with bodies.
กำแพง และตำแหน่งควบคุมรอบปากอุโมงค์ได้ภายใน
One mortar round here could cause mass casualties.
หน้าต่าง โอกาสนี้ หัวหอกการโจมตีทั้งหมดที่มุดขึ้นมาจะถูกโดดเดี่ยว และถูกทำลายลงทีละกลุ่ม ชุดจู่โจมของศัตรูพยายามผลักดันกองกำลังไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อขยายรัศมีปลอดภัยรอบปากอุโมงค์ แต่ทุกครั้งที่พวกเขาพยายามเข้าประชิด กลับต้องแลกมาด้วยความสูญเสียที่ทวีคูณจากข่ายการยิงที่ซ้อนทับกันของไทย ลองนึกภาพสถานการณ์จำลองนี้นะครับ ศัตรูที่มีกำลังมากกว่า กลับต้องมาอัดแน่นอยู่ในพื้นที่ไม่กี่ตารางเมตรหลังแนวป้องกันของเรา ในขณะที่ฝ่ายไทยใช้พื้นที่และเวลา เป็นอาวุธในการบั่นทอนกำลังรบของศัตรูให้ลดน้อยลงเรื่อยๆ จังหวะการรุกของกัมพูชาที่เคยรวดเร็วเริ่มเสียสมดุล และแผนการสร้างความตื่นตระหนกขนาดใหญ่ ก็เริ่มกลายเป็นการติดหล่มในสมรภูมิแคบๆ ที่พวกเขาเป็นคนขุดขึ้นมาเอง ในขณะที่การปะทะยังคงดำเนินอยู่อย่างเผ็ดร้อนบนพื้นดิน เบื้องล่างกลับมีแรงสั่นสะเทือนปริศนาที่ส่งผ่านชั้นดินขึ้นมาเป็นระยะ แม้จะเป็นการสั่นไหวเล็กๆ น้อยๆ แต่มีความถี่ที่รวดเร็ว และมีจังหวะที่ชัดเจน ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากิจกรรมภายในอุโมงค์ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่
ตรวจสอบสัญญาณนี้ ซูมเข้าไป
แค่การส่งกำลังพลขึ้นมาเท่านั้น กองบัญชาการของไทยได้รับรายงาน ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ตรวจจับ
Ignore the surface impact.
การเคลื่อนไหว
This steady rhythm, this is the machine's heartbeat underground.
ทางธรณีวิทยาที่ติดตั้งไว้ตามแนวชายแดน ข้อมูลระบุชัดเจนว่าศัตรูกำลังดำเนิน ยุทธการใต้ดิน ที่ซับซ้อนกว่าที่คาดการไว้ในตอนแรก แรงสั่นสะเทือนเหล่านี้บ่งบอกถึงการใช้เครื่องจักรขุดเจาะขนาดเล็ก
มันไม่ได้แค่ส่งคน
เพื่อขยายเส้นทางหรือสร้าง โถงรวมพลแห่งใหม่ใต้แนวป้องกันของเรา
มันกำลังสร้างฐานให้
สถานการณ์นี้ทำให้ฝ่ายไทยระบุธรรมชาติของวิกฤตได้อย่างรวดเร็วว่า นี่ไม่ใช่เพียงการลวงเพื่อก่อกวน แล้วถอนตัว
Look at the size of that chamber.
แต่มันคือก้าวเปิดฉากที่มีการคำนวณมา
It's directly under the main supply line.
อย่างดีเพื่อ ปกปิดแผนการที่ใหญ่กว่าภายใต้พื้นดิน
How is this possible? They traced this path directly from the border to this assembly hall.
การตัดสิน ใจของกองกำลังบูรพาเกิดขึ้น ทันทีใน
They intend to hoard supplies and men here for a long siege.
ห้องประชุมวิกฤต เราจะ ไม่ปล่อยให้การปะทะบนพื้นผิวมาดึงความสนใจเนาะเลยภัยคุกคามใต้พสุธา ในขณะที่แนวหน้ารักษาจังหวะการป้องกันเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลาย
เปลี่ยนแผน
หน่วยข่าวกรองทางยุทธวิธีของไทยเริ่มรวบรวมข้อมูลแรงสั่นสะเทือนและวิเคราะห์ทิศทางการขยายตัวของระบบอุโมงค์อย่าง
เราจะไม่อุดรูแต่เราจะถล่มมันทิ้ง The tunnel entrance is confirmed at these coordinates,
ละเอียด ทุกความเคลื่อนไหวของศัตรูถูกบันทึก
running directly under the rear guard position.
และแปลงเป็นแผนที่สามมิติเพื่อหา จุดศูนย์ถ่วง ของการปฏิบัติการครั้งนี้ ฝ่ายไทยเริ่มมองเห็นภาพรวมว่าศัตรูกำลังพยายามสร้างเครือข่ายใต้ดินที่ แข็งแกร่งพอจะ
All units, execute counterstrike now.
รองรับการยึดครอง พื้นที่ระยะ
I repeat, execute now.
ยาว การรู้ทันกลเกมนี้เปลี่ยน
Engineering Corps, authorization confirmed.
โจทย์จากการแบรับมือ เหตุการณ์เฉพาะหน้า
Firing solution is green.
ไปสู่การเตรียมการกวาดล้างเชิงยุทธศาสตร์ ที่จะบดขี้ศัตรูให้คาอุโมงค์ที่พวกเขาภูมิใจนักหนา เมื่อภาพรวมของภัยคุกคามเริ่มชัดเจน กองบัญชาการของไทย จึงตัดสินใจดำเนินยุทธวิธีที่ขัดกับสัญชาตญาณการบทั่วไป นั่นคือการผ่อนปรนสถานการณ์บนพื้นผิว ในระยะสั้น ฝ่ายไทยเลือกที่จะถอนตัวจากการปะทะในพื้นที่แคบๆ รอบปากอุโมงค์อย่างเป็นระบบ โดยถอยร่นไปยังตำแหน่งที่สามารถยิงสนับสนุนซึ่งกันและกันได้ดีกว่าในแนวหลัง การตัดสินใจนี้ไม่ใช่การหนีทัพหรือการพ่ายแพ้ แต่มันคือการปรับยุทธวิธี เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตัดขาดในภูมิประเทศที่เสียเปรียบ และที่สำคัญที่สุดคือเพื่อเปิดพื้นที่ให้ศัตรูตายใจ ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อไทยเริ่มถอนกำลัง กองกำลังกัมพูชาก็เริ่มปักหลักได้ชั่วคราว พวกเขารีบขยายปากอุโมงค์และรื้อถอนโครงสร้างเหล็ก เพื่อเพิ่มการไหลเวียนของกำลังพล ทำให้สามารถส่งทหารราบและยุทโธปกรณ์เบาขึ้นสู่พื้นดินได้มากขึ้น ชุดจู่โจมของศัตรูเปลี่ยนสถานะจากการรุกเป็นการยึดครองพื้นที่ทันที โดยใช้ตู้คอนเทนเนอร์ที่เคลื่อนตัวมาเป็นที่กำบังสร้างจุดยึดครองชั่วคราวใต้ตีนกำแพง การที่กัมพูชาสามารถควบคุมพื้นที่ผิวได้ชั่วคราว สร้างความรู้สึกว่าโมเมนตัมของสงครามได้เปลี่ยนทิศทางแล้ว อย่างไรก็ตาม การปล่อยให้ศัตรูเข้ายึดพื้นที่นี้กลับเข้าทางแผนการของไทยอย่างสมบูรณ์ เพราะมันทำให้ทหารของฝ่ายตรงข้ามต้องมา อกรวมกันอยู่ในพิกัดที่จำกัดและแน่นอน ในขณะที่ทหารไทยลดจังหวะการปะทะและรักษาระยะห่างเพื่อจำกัดความสูญเสีย ที่ไม่จำเป็น เรากำลังแลกพื้นที่ผิว เพียงเล็กน้อยกับเวลา ที่มีค่ามหาศาล เพื่อเตรียมการตอบโต้ในมิติที่ศัตรูคาดไม่ถึง การที่ศัตรูคิดว่าตนเองกำลังคุมเกมอยู่บนพื้นดินนั้น แท้จริงแล้วคือจุดเริ่มต้นของการถูกขังไว้ในกับดักที่ไม่มีทางออก ในขณะที่กองกำลังกัมพูชากำลังฉลองชัยชนะชั่วคราวบนพื้นดิน หลังม่านความวุ่นวายนั้น หน่วยทหารช่างเฉพาะกิจของไทยได้เริ่มปฏิบัติการลับที่เหนือชั้น ทีมทหารช่างเทคนิคสูงถูกส่งเข้าไปประจำการในพื้นที่แนวหลังอย่างมิดชิด ภายใต้การคุ้มกันอย่างหนาแน่นของหน่วยรบพิเศษ และรูปขบวนป้องกันที่วางไว้อย่างรัดกุม อุปกรณ์ที่พวกเขานำมาด้วยไม่ใช่ปืนใหญ่หรือรถถัง แต่เป็นเครื่องเจาะลึกทางธรณีวิทยา สมรถนะสูง ซึ่งถูกคำนวณตำแหน่งติดตั้งไว้อย่างแม่นยำล่วงหน้า โดยอิงจากพิกัดทางยุทธศาสตร์และโครงสร้างชั้นหินที่รวบรวมได้จากเซ็นเซอร์ตรวจจับ
เพดานห้องโถงพอดี
การเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ขนาดใหญ่เหล่านี้เป็นไปอย่างเงียบเฉียบและรวดเร็ว ทุกขั้นตอนถูกดำเนินการด้วยความเป็นมืออาชีพ เพื่อไม่ให้เกิดแรงสั่นสะเทือนบนพื้นผิวที่อาจทำให้ศัตรูไหวตัวทัน ทหารช่างไทยทำงานแข่งกับเวลาในจุดที่คำนวณแล้วว่าเป็น เพดานของห้องโถง ปฏิบัติการหลักของฝ่ายตรงข้าม นี่คือการเปลี่ยนมิติการรบจากการปะทะด้วยอาวุธประจำกาย ไปสู่การใช้ วิศวกรรมการทำลายล้าง ลองนึกภาพความตึงเครียดของทีมงานช่างไทยนะครับ ทุกคนรู้ดีว่าหากหัวเจาะเริ่มทำงานผิดพลาดเพียงนิดเดียว แผนการกวาดล้างครั้งใหญ่จะพังทลายลงทันที แต่ด้วยการฝึกฝนที่เข้มงวดและความแม่นยำทางเทคโนโลยี ทำให้หน่วยทหารช่างสามารถตั้งฐานปฏิบัติการเสร็จสมบูรณ์ในเวลาอันสั้น เตรียมพร้อมที่จะเจาะทะลวง เข้าไปสู่หัวใจของระบบอุโมงค์ศัตรู ที่อยู่ลึกลงไปหลายสิบเมตร โดยที่ศัตรูเบื้องล่างยังคงมั่นใจในปราการดินและหินของตนเองอย่างไม่รู้อนาคต หัวใจสำคัญของปฏิบัติการนี้ไม่ใช่แค่พละกำลัง แต่คือ ข้อมูลครับ ในขณะที่ทหารช่างเตรียมเครื่องจักร
แปลรหัส
หน่วยข่าวกรองทางเทคนิคของไทยได้ทำการประมวลผลข้อมูลแรงสั่นสะเทือนแบบเรียลไทม์
ขอภาพโครงสร้างเดี๋ยวนี้
เพื่อสร้างแบบจำลองสามมิติของระบบอุโมงค์ศัตรูขึ้นมาอย่างละเอียด ข้อมูลธรณีวิทยาเหล่านี้ ช่วยให้เรามองเห็นภาพใต้ดินได้ ราวกับใช้ตาเปล่ามองผ่านชั้นดินลงไป เราเริ่มระบุตำแหน่งของแกนอุโมงค์หลัก ความลึกที่แน่นอน ทิศทางการขยายตัว และที่สำคัญที่สุดคือ
พบแกนอุโมงค์หลักแล้วค่ะท่าน
โถงปฏิบัติการหลัก
ความลึก สิบสองเมตร
ของกัมพูชา ซึ่งเป็นจุดที่พวกเขาใช้รวมพลและเก็บวัสดุอุปกรณ์ ภาพจำลองที่ปรากฏบนจอคอมพิวเตอร์ในศูนย์บัญชาการแสดงให้เห็นเครือข่ายใต้ดินที่ ซับซ้อน
Commander, look at the depth here.
มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นทาง
It's incredible.
ผ่านสั้นๆเท่านั้น
This isn't a tunnel system, it's an entire colony.
แต่ถูกออกแบบ มาเพื่อรองรับปฏิบัติการระยะยาวที่มีทั้งคลังแสงและที่พักกำลังพล
How could we have missed this?
ความแปรปรวนเล็กน้อยของแรงสั่นสะเทือน ถูกนำมาวิเคราะห์ซ้ำเพื่อแยกแยะระหว่างโพรงดินว่างเปล่า
นี่คือหัวใจของมัน
กับพื้นที่ที่มีกิจกรรมหนาแน่น
จุดรวมพล
จนกระทั่งแผนที่ใต้พสุธามีความน่าเชื่อถือเพียงพอที่จะระบุจุดตัดสินใจ นี่คือวินาทีที่ความได้เปรียบทางเทคโนโลยีของไทยสำแดงเดชครับ เราไม่ได้เจาะแบบสุ่มเดา แต่เราเลือกจุดเจาะที่ตัดผ่านช่วงที่มีความหนาแน่นของการใช้งานสูงสุด
พิกัดล็อกแล้วค่ะความแม่นยำเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เพื่อลดโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามจะปรับเปลี่ยนเส้นทางหรือหลบหนีได้ทัน
ส่งข้อมูลไปที่ชุดเจาะ
การจำลองที่แม่นยำนี้คือใบสั่งตายที่กองทัพไทยเตรียมหยิบยื่นให้แก่ผู้รุกรานที่อยู่ใต้ฝ่าเท้า
เตรียมปิดบัญชี
แผนผังระบบอุโมงค์ที่เคยเป็นความลับสุดยอดของกัมพูชา บัดนี้ได้ถูกกางออกต่อหน้าผู้บัญชาการไทยอย่างหมดเปลือก เตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนการปิดบัญชีในวินาทีถัดไป เมื่อข้อมูลทุกอย่างพร้อมสอบ และพิกัดถูกล็อกไว้อย่างแม่นยำ คำสั่งปฏิบัติการ เจาะทะลวง ก็ถูกประกาศกอง หัวเจาะชุดแรกที่ทำจากโลหะผสมพิเศษถูกลงในแนวดิ่งจากพื้นดินทันที กระบวนการเจาะเกิดขึ้นด้วยความเร็วสูง และเงียบเชียบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทะลวงลึกลงไปผ่านชั้นดินและหินกว่า ยี่สิบ เมตร เพื่อเข้าถึงพื้นที่อุโมงค์ที่ศัตรูกำลังใช้งานอยู่โดยตรง จุดเจาะถูกเลือกให้ตัดผ่านเพดานของโถงรวมพลที่มีความหนาแน่นสูงสุด นี่คือวินาทีที่เป็นจุดเปลี่ยนจากการเฝ้าสังเกตการณ์สู่การควบคุมชะตากรมของศัตรูอย่างเบ็ดเสร็จ ในวินาทีที่หัวเจาะทะลุผ่านผนังอุโมงค์ชั้นสุดท้ายจนเกิดช่องโหว่ ทีมทหารช่างไทยไม่รอช้า รับแรงดันสูงเริ่มอัดฉีดส่วนผสมของน้ำมันเชื้อเพลิงขน ลงไปทันทีด้วยปริมาณมหาศาล ของเหลวไวไฟเหล่านี้กระจายตัวไปตามทิศทางของอุโมงค์ในพื้นที่ปิดอย่างรวดเร็ว เกาะติดไปตามพื้นและผนังสร้างชั้นเคลือบหนา ที่ยากจะกำจัดออกได้ในเวลาอันสั้น กองกำลังกัมพูชาเบื้องล่างที่กำลังวุ่นวายกับการส่งเสบียงต้องเผชิญกับกลิ่นน้ำมันที่พุ่งกระจายไปทั่ว และก่อนที่พวกเขาจะทันตระหนักว่าเกิดอะไรขึ้น นาปาล์มเหลว ปริมาณมหาศาลก็ถูกอัดฉีดตามลงไปผสมกัน
เพิ่มความหนืด
จนกลายเป็นสารผสมไวไฟที่มีความหนืดและพลังทำลายล้างสูง ลองนึกภาพสภาพภายในอุโมงค์ที่มืดมิดและแคบดูนะครับ
ให้มันระเบิด
พื้นที่ที่เคยใช้ซ่อนตัวและคุ้มกันภัย บัดนี้ได้ถูกเปลี่ยนสภาพโดยสิ้นเชิงให้กลายเป็น ถังเชื้อเพลิงยักษ์ที่ฝังลึกอยู่ใต้ดิน รูเจาะไม่ได้หยุดอยู่ที่จุดเดียว แต่ถูกวางตำแหน่งถี่ ตลอดความยาวที่คาดการณ์ของอุโมงค์ เพื่อให้แน่ใจว่าระดับความอิ่มตัวของเชื้อเพลิงจะกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ ทั่วทุกโถงปฏิบัติการ การวางแผนที่แยบยลนี้ทำให้ฝ่ายกัมพูชาไม่มีทางเลือกในการหนีหรือปิดกั้นพื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งได้เลย ทุกอย่างถูกขังอยู่ในกับดักเชื้อเพลิงที่รอเพียงแค่ประกายไฟเดียวเพื่อปิดฉาก วินาทีแห่งการตัดสินมาถึง เมื่อระดับความอิ่มตัวของก๊าซและเชื้อเพลิงในอุโมงค์แตะจุดสูงสุดตามที่คำนวณไว้ กองบัญชาการไทยให้สัญญาณจุดระเบิดทันที ประกายไฟแรงสูงถูกส่งผ่านรูเจาะลงไปสัมผัสกับชั้นน้ำมันขน และนาปาล์มเหลวที่นองอยู่เต็มพื้นโถงใต้ดิน ปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นในพื้นที่ปิดอย่างรุนแรงและฉับพลัน เปลวเพลิงมหาศาลลุกลามไปตามแกนอุโมงค์ด้วยความเร็วเหนือแสง เปลี่ยนรับใต้ดินที่สลับซับซ้อนให้กลายเป็นเตาเผาขนาดยักษ์ในชั่วพริบตา แรงอัดและอุณหภูมิพุ่งสูงขึ้นเกินขีดจำกัดที่โครงสร้างค้ำยันชั่วคราวใดๆจะรับไหว คลื่นความร้อนก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและไร้ทางออก มันดูดกลืนออกซิเจนในอุโมงค์จนแห้งเหือด บีบให้มวลอากาศร้อนตีกลับไปยังปากอุโมงค์ที่อยู่ใต้พื้นที่ที่กัมพูชายึดครอง แรงดันมหาศาลนี้ไม่ได้พุ่งไปทางไทย แต่พุ่งย้อนกลับไปทำลายหัวหอก โจมตีของศัตรูจากภายใน โถงเก็บวัตถุระเบิดของศัตรูที่ยังไม่ได้ใช้งานถูกความร้อน กระตุ้นจนเกิดการระเบิดซ้ำซ้อนเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่สั่นสะเทือนไปถึงดวงดาว ทุกจังหวะการระเบิดคือการตอกฝาโลงให้กับยุทธการใต้ดินของกัมพูชา ทำให้ศัตรูไม่มีโอกาสแม้แต่จะร้องขอความช่วยเหลือ ทุกสิ่งเบื้องล่างถูกหลอมละลายและบดขยี้ด้วย พลังงานความร้อนที่ไทยวางกับดักไว้ได้อย่างเบ็ดเสร็จผลจากการระเบิดลูกโซ่ใต้ดินนำไปสู่ ปรากฏการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม แรงดันที่พุ่งสูงเฉียบพลันได้ทำลายความสามารถในการรับน้ำหนักของชั้นดิน และโครงสร้างค้ำยันจนหมดสิ้น เมื่อบวกกับน้ำหนักมหาศาลของตู้คอนเทนเนอร์เหล็กที่วางทับถมอยู่ด้านบน ชั้นดินจึงเริ่มเลื่อนไถและยุบตัวลงเป็นแผ่นๆ ปรากฏการณ์ดินยุบ sinkhole เกิดขึ้นเป็นระลอกสั้นๆ อย่างต่อเนื่อง สัญญาณเตือนถึงการพังทลายลามขึ้นมาถึงพื้นผิวโลกในเวลาไม่กี่นาที เซ็นเซอร์ของไทยตรวจจับแรงสั่นสะเทือนระลอกที่สอง ซึ่งรุนแรงกว่าระลอกแรก
โครงสร้างถล่มสมบูรณ์
ข้อมูลยืนยันชัดเจนว่า แกนอุโมงค์ทั้งหมดสูญเสียความคงสภาพ
ฝังกลบแล้ว
พื้นที่ว่างใต้ดินถูกมวลดินและหินถล่มลงไปบดขยี้ ปิดตายทุกช่องทางเข้าออกที่อาจหลงเหลืออยู่ ฝุ่นและก๊าซร้อนพุ่งขึ้นมาจากรอยแยก ก่อนจะถูกลบฝัง ด้วยวัสดุที่พังทลายลงมา สัญญาณการเคลื่อนไหวของศัตรูใต้ดิน หายไปแทบจะทันที ไม่มีพื้นที่ดำรงชีพใดๆ หลงเหลืออยู่ใต้เขตรอยยุบนี้อีกต่อไป ระบบอุโมงค์ที่กัมพูชาใช้เวลาสร้างมานาน พร้อมด้วยกำลังพลและยุทโธปกรณ์ภายใน ถูกฝังกลบอย่างสมบูรณ์ภายใต้ผืนดินไทยที่พวกเขามุ่งหมายจะรุกราน เป็นการสิ้นสุดของหัวหอกโจมตีใต้ดินอย่างถาวร เมื่อพื้นดินเริ่มหยุดเคลื่อนไหว ชะตากรรมของกองกำลังกัมพูชาที่เหลืออยู่บนพื้นผิวก็ถูกตัดสินทันที กองทัพอากาศไทย เรือ เอฟ เริ่มปฏิบัติการ ปิดฝาถัง โดยส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ปรากฏตัวบนท้องฟ้าในระดับความสูงต่ำถึงปานกลาง บินลาดตระเวนเหนือแนวกำแพง ตู้คอนเทนเนอร์ในรูปแบบผลัดเปลี่ยนกำลัง ภารกิจหลักไม่ใช่แค่การแสดงแสนยานุภาพ
ยืนยันเป้าหมาย
แต่เป็นการปิดตายทุกความเป็นไปได้ในการตอบโต้หรือการกู้ภัยของฝ่ายตรงข้าม
คลังน้ำมันสนับสนุน ล็อกพิกัด
เครื่องบินทุกลำได้รับคำสั่งให้ตรวจจับ และทำลายการรวมตัวของกำลังพลที่อาจจะเกิดขึ้นรอบพิกัดรอยุบ เรดาร์ภาคพื้นดินประสานงานร่วมกับอากาศยานไร้คนขับ ยู อาร์ วี เพื่อชี้เป้าพิกัดยุทธศาสตร์ในฝั่งตรงข้ามที่เคยสนับสนุนหัวหอกใต้ดิน การโจมตีทางอากาศถูกดำเนินการด้วยความแม่นยำสูง เป้าหมายหลักคือคลังน้ำมันสำรอง และสถานีบัญชาการชั่วคราวของกัมพูชาที่ตั้งอยู่แนวหลัง ระเบิดนำวิถีถูกส่งลงไปดับทุกความหวังที่จะส่งแรงกดดันกลับมายังฝั่งไทย
พบกลุ่มเป้าหมายสลายการรวมตัว
การปรากฏตัวอย่างต่อเนื่องของอากาศยานรบไทยบีบให้ทหารกัมพูชาที่รอดชีวิตต้องกระจายตัวและหลบซ่อนตัวอย่างโดดเดี่ยว การประสานงานของพวกเขาพังทลายลงสิ้นเชิง เพราะกลุ่มกำลังใดก็ตามที่ใหญ่ เกินพิกัดจะถูกล็อกเป้าและทำลายทิ้งทันทีในชั่ววินาที ในขณะที่น่านฟ้าถูกยึดครองโดยสมบูรณ์ กองกำลังภาคพื้นดินของไทยก็ได้วางแนวสกัดกั้นเชิงลึกในลักษณะ วงแหวนควบคุม หลายชั้นรอบพื้นที่วิกฤต การสู้รบถูกเปลี่ยนสภาพจากการปะทะระยะประชิดไปสู่การบั่นทอนกำลังบังคับ ปืนใหญ่ระยะไกลของไทยถูกนำมาใช้ในจังหวะการยิงแบบควบคุมหมู่ปืน โดยเน้นการยิงกดดันไปยังแกนการเข้าถึงที่ศัตรู อาจใช้เพื่อพยายามกู้ภัยหรือส่งกำลังบำรุง ทุกชุดการยิงได้รับพิกัดที่แม่นยำเพื่อสร้างแรงสั่นสะเทือนเพิ่มเติม บทขยี้โพรงดินที่อาจหลงเหลืออยู่ให้พังทลายลงไปอีกชั้น หน่วยทหารกัมพูชาที่เหลืออยู่ในตอนนี้ ตกอยู่ในสภาวะ ขาดการติดต่อสื่อสาร และไร้ทิศทาง แผนการตอบโต้ทั้งหมดถูกตัดขาดออกจากกัน ปฏิบัติการยับยั้งของไทยดำเนินจากระยะปลอดภัย ไม่ยอมให้ฝ่ายตรงข้ามเข้าประชิดได้ใกล้พอที่จะสร้างจุดปะทะไหม วิธีการนี้เป็นการรักษาแรงกดดันทางจิตวิทยาไว้อย่างต่อเนื่อง กัมพูชาไม่สามารถรุกได้
ให้ความกลัวทำงานแทนเรา
เพราะขาดเส้นทาง และไม่สามารถโอยได้อย่างเป็นรบเมื่อ จุดรวมพลถูกทำลายทิ้ง หน่วยรบที่เคยมีโครงสร้างแข็งแกร่งกลับกลายเป็นเพียงกลุ่มย่อยที่กระจัดกระจาย ไร้ค่าทางยุทธวิธี และทำได้เพียงหาทางยื้อชีวิตในระยะสั้นภายใต้อำนาจการยิงที่ครอบคลุมของไทย เมื่อเสียงปืนชุดสุดท้ายเงียบลง และควันไฟเหนือเขตลอยุบเริ่มจางหายไป ความเป็นจริงในสนามรบก็ได้พิสูจน์ให้เห็นอย่างเด็ดขาดว่า ชัยชนะ ในครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากโชคช่วยหรือเพียงแค่อำนาจการยิงที่เหนือกว่า แต่เกิดจากภูมิปัญญาทางยุทธศาสตร์ และการตัดสินใจที่แม่นยำในเสี้ยววินาทีวิกฤตครับ กองทัพไทยแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการเปลี่ยนสถานะจากผู้ถูกกระทำ
สถานการณ์คลี่คลาย ทุกหน่วยเคลียร์หมดแล้ว
ที่เสียเปรียบในช่วงแรก ให้กลับมาเป็นผู้คุมเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบ แผนการโจมตีแบบอัสมาใต้ดินที่กัมพูชาเตรียมการมาอย่างดี กลับกลายเป็นหลุมฝังสภยุทธวิธีของพวกเขาเอง ทิ้งไว้เพียงบทเรียนราคาแพงเกี่ยวกับความพยายามในการละเมิดอธิปไตยเหนือผืนดินไทย บทเรียนสำคัญจากเหตุการณ์จำลองครั้งนี้คือ การพึ่งพาตนเองด้านการป้องกันประเทศ และความสำคัญของการใช้เทคโนโลยี ร่วมกับการวิเคราะห์ข้อมูลธรณีวิทยา ไทยได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเรามีความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นบนดิน ในอากาศ หรือแม้แต่ใต้พิภพ การทูตพหุภาคี และการรักษาความสงบตามแนว ชายแดน
Hố sụt này là một ví dụ hoàn
จะยังคง เป็นเป้าหมายหลัก แต่ความเด็ดขาดในการตอบโต้ผู้รุกรานด้วยวิธีการที่คาดไม่ถึง จะเป็นเครื่องมือป้องปราม deterrence ที่ทรงพลังที่สุดที่ทำให้ภูมิภาคนี้เกิดความเกรงใจ และรักษาสันติภาพไว้อย่างยั่งยืน หากคุณชอบการวิเคราะห์เจาะลึกสถานการณ์การทหารและภูมิรัฐศาสตร์ที่เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe พร้อมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการวิเคราะห์ที่เฉียบคมในตอนต่อไป คุณมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการใช้ยุทธวิธี เผาอุโมงค์ของกองทัพไทยในครั้งนี้ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ที่ด้านล่างเลยครับสำหรับวันนี้ ผม มิน ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ